คอร์สสอนหุ้น Day 10 ครั้งที่ 8 พี่ครับวันนี้เป็นการพูดคุยง่ายๆ เพราะคราวที่แล้วนะครับ เราสรุปในเรื่องเกี่ยวกับวัฏจักรการทำราคานะครับว่าจุดเข้าที่ดีที่สุดของเราคือจังหวะเริ่มทำจังหวะเริ่มทำจะเป็นจังหวะต้นรอบ ดังนั้น 4 step ตรงนี้นะครับเป็นจังหวะเริ่มทำที่ได้เปรียบปลอดภัยและคุ้มค่าที่สุด ดังนั้นเราต้องให้ความสำคัญกับจุดนี้เป็นหลักถ้าจะเล่น run เวลาโชคสอนในเรื่องตรงนี้ถ้าพี่เข้าใจพี่มือใหม่เข้าใจนะครับ เดี๋ยวโชคก็จะไปลงในเรื่องเกี่ยวกับ Day Trade Time Frame ย่อย ตอนนี้โชคเน้นในเรื่องเกี่ยวกับ Time Frame Day มองโครงสร้างของกราฟก่อนว่าต้นรอบนะครับมันเป็นยังไงบ้าง หัวข้อในวันนี้เป็นเรื่องง่ายๆครับ โปรดฟังคำวิงวอนของเม่าโง่ๆเอาไว้บ้าง เม่าในตลาดนะครับ จะมี2ประโยคอย่างเงี้ย รู้งี้รู้อย่างนี้ไม่น่าเลยนะครับ เม่าจะอุทานคำแบบนี้ครับ รู้งี้รู้อย่างนี้รู้อย่างนี้ ไม่น่าเลยคำพวกนี้นะครับ มันเป็นคำวิงวอนของเม่าโง่ๆในตลาด ที่เกิดขึ้นกับเม่าใช้คำว่าส่วนใหญ่หรือเม่าทุกคนเลยก็ได้ครับทำไมโชคต้องพูดแบบนี้ ไอ้ประโยคแบบนี้นะครับ ถ้ามันมีแผนการเล่นแล้วเล่นตามแผน ประโยคพวกนี้มันจะไม่เกิดทำไมโชคต้องเอาประเภทนี้มาฟัง เพราะการสะท้อนอารมณ์คำวิงวอนของเม่าพวกนี้นะครับ มันทำให้พี่รู้ตัวว่า พวกนี้แหละคือข้อผิดพลาดหลักๆของคนเล่นหุ้น ผิดพลาดแล้วเสียโอกาสแล้วนะครับ รู้งี้ รู้อย่างนี้ รู้อย่างนี้ น่าซื้อเก็บเอาไว้ น่าทนถือไม่น่ารีบขาย ก็คือเห็นทุกอย่างแต่ไม่ได้ซื้อไม่กล้า มีของกล้าซื้อ แต่ไม่กล้าถือ สุดท้ายก็ขายหมู ดังนั้นเนี่ยครับ มีหุ้นดีๆ แต่ไม่กล้าซื้อ ไม่กล้าถือ แต่เวลาหุ้นเน่าๆ ไม่น่าเข้าซื้อเลย แต่ก็เสือกเข้าซื้อ ไม่น่าทนถือเลย น่าจะรีบขาย ก็ทนถือติดดอยหรือไม่ก็ขาดทุนพอร์ตแตก นี่คืออารมณ์ส่วนใหญ่ของคนเล่นหุ้นมือใหม่ในตลาดหรือเม่าในตลาด ดังนั้นถามว่าตรงนี้เอามาพูดทำไม มันคือตัวสะท้อนมือใหม่ในการเล่นหุ้นได้ดีมาก ทำยังไงเราจะแก้ข้อผิดพลาด หรือแก้การเสียโอกาส ตรงนี้โชคบอกไว้ก่อนเลย พวกนี้นะครับ มันคือตัวสะท้อนความจริงของมือใหม่ทุกคนในตลาดจะต้องเจออารมณ์นี้ เพราะคนที่เจออารมณ์แบบนี้แล้วเจอซ้ำๆหนึ่ง ไม่มีแผนการเล่น ความรู้ไม่พอในการวางแผนได้ จึงไม่มีแผนการเล่นและไม่เล่นไปตามแผน ดังนั้นมือใหม่ทุกคนต้องมีแผนการเล่น และเล่นไปตามแผนนี่ไง ข้อผิดพลาดของเม่าส่วนใหญ่ในตลาด มันจะช่วยสะท้อนข้อผิดพลาดของเราที่จะเกิดได้ดีมากๆ ดังนั้นโชคพยายามจะย้ำพี่ตั้งแต่วันนี้เลยสำหรับพี่มือใหม่ว่า เราต้องมีแผนการเล่น และเล่นตามแผน นี่คือหัวใจการทำกำไรในการเรียนรู้ที่ดีมาก ฝึกเรียนรู้ตั้งแต่เรียนรู้ความจริง ไม่ต้องมานั่งเฟกหลอกตัวเองว่าฉันจะรวยจากหุ้นอย่างงู้นอย่างนี้ ถ้ายังไม่มีแผนยังไม่มีหน้าเทรดแล้วคาดหวังจะรวยอ่ะหลอกตัวเอง ดังนั้นคนจะรวยได้มีความรู้และตกผลึกออกมาเป็นแผนการเล่น แล้วก็เล่นไปตามแผน อันนี้ต่างหากที่โชคอยากจะบอกพี่ มีความรู้และตกผลึกความรู้ออกมาเป็นแผนการ แล้วเล่นไปตามแผน นอกแผนหลุดแผนเราไม่เล่นแค่นั้นเอง และสิ่งที่จะต้องพูดผ่านพี่มือใหม่ฝังจิตใต้สำนึกเอาไว้ก่อนเลยก็คือ ทั้งหมดเนี้ยคือหลักการที่ดี เขาเล่นเราเล่น เขาเล่นเราเล่นคืออะไร เขาเล่นเราเล่นแปลว่าหุ้นตัวนั้นกำลังเป็นที่นิยม เขาไม่เล่นเราก็ไม่เล่น ดังนั้นการเล่นหุ้นที่ดีนะครับสำหรับพี่มือใหม่คำพวกนี้มันสำคัญมากเลยนะเขาเล่นเราเล่นแปลว่าหุ้นตัวนั้นกำลังจะทำราคาหรือยกราคาไปต่อหรือเริ่มมีสัญญาณเริ่มเล่น ดังนั้นเขาเล่นเราเล่น time frame day ก็แปลว่า กับตัวต้นรอบก็ได้ เขาเริ่มเล่นแล้ว หรือยกปรับฐานราคาขึ้นไปเรื่อยๆ breakout ไปเรื่อยๆ ก็แปลว่าเขาเล่นเราเล่น อันนี้ time frame day นะครับ พวก run แต่ถ้าเป็น time frame ย่อย day trade พวกนี้นะครับ ก็คือจังหวะแท่งเขียวใหญ่ volume peak จังหวะ day trade ก็คือจังหวะเขายกเราก็ตามราคายก volume peak มันจะมาพวกนี้อยู่แล้ว และที่สำคัญจังหวะเขาเล่นเราแล้วเขาเล่นเราเล่น ไม่ทัน ห้ามเข้าไล่ราคา ไม่ทัน รอให้กดเคลียร์ดึงกลับ จังหวะเขาเล่นเราเล่น เขาเล่นเราไม่ได้เล่น แปลว่าเราไม่ทัน เมื่อไม่ทันก็คือไม่เข้าไล่ราคา แค่นั้นเองง่ายๆ มือใหม่ที่ติดดอยที่พอร์ตแตกก็เพราะว่าเขาเล่นแต่เล่นไปไกลแล้ว เราจึงเข้าไล่ราคา ก็คือเข้าไปติดดอยหรือเข้าไปรับของ ดังนั้นคำว่าไม่ไล่ราคาพี่มือใหม่จำไว้เลยว่า หุ้นถ้าเกินจุดเข้าที่ดีแล้ว หลุดแผนเราไปแล้วไม่ต้องเล่นครับ หุ้นตัวนั้น อย่าไปเสียดายอย่าเอาอารมณ์ไปวางกับมันไว้แขวนกับมันไว้ก็คืออยากได้ไม่จำเป็น ดังนั้นพี่มือใหม่ทุกคนจำให้แม่นเลยนะ การเล่นหุ้นที่ดีต้องเลือกเล่นหุ้นนะครับ ตัวที่เขาเล่นตลาดนิยม กระแสนิยมกำลังเกิด อย่างวันนี้กลุ่มอิเล็กเขาเล่น อย่างวันนี้กลุ่มพวก IPO ก็ยังเล่นอยู่ในบางตัว เห็นไหมครับ เราต้องมองกลุ่มพวกนี้ให้ออกว่าเขาเล่นยังไง แต่ถ้าในกลุ่มพวกใหญ่ๆ พวกธนาคารนะครับ เราไม่ค่อยได้ซื้อกันหรอกครับผม และเมื่อเขาเล่นเราเล่นนะครับ ไม่ไล่ราคา สุดท้ายเมื่อเราเข้าเล่นยกเอากดยอม อย่าฝืน แพ้คือแพ้ ผิดคือผิด ถูกคือถูก เพียงแต่ว่า มือใหม่อ่ะ ชอบหลอกตัวเองนะครับ ในการดึงกราฟ ดึงกราฟแปลว่า เนี่ย ซื้อสมมติซื้อ10บาท ราคามันลงไป9บาท ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร มันแค่เคลียร์ เดี๋ยวมันก็ดึงกลับ มันยังลงไปอีก50ตังค์ ลงไปเหลือ8บาท50ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เราซื้อ10บาท มันแค่เคลียร์ step 2เอาชัวร์ คราวนี้ดึงกลับผ่าน10บาท น่าจะไปไกล ไอ้อย่างเงี้ย ดึงกราฟหลอกตัวเอง เข้าซื้อแล้วมันร่วง อันนั้นเราเรียกว่าผิดแผน หรือผิดทางก็ยอม แต่เผอิญว่า นะครับ ยกเอากดยอม เข้าซื้อแล้วมันกด แล้วก็กดลึก เสือกหลอกตัวเองว่ามันแค่เคลียร์ มึงซื้อผิดทาง คือซื้อแล้วไม่ไปอ่ะ คือความคิดหรือการประเมินของเราผิด ผิดก็แค่ยอมรับตัวเองว่าผิด อย่าดันทุรัง อย่าฝืน หรืออย่าหลอกตัวเองว่า เนี่ยเดี๋ยวกราฟมันก็ขึ้น มันแค่เคลียร์ แล้วทำไมมึงไม่ซื้อตอนที่มันเคลียร์เสร็จแล้วดึงกลับล่ะ แล้วไปซื้อทำไม10บาท ไม่รอซื้อ9บาทหรือ8บาท50ล่ะ ก็ไม่รู้นี่ เมื่อไม่รู้ว่ามันจะขึ้นหรือลง แต่ตอนซื้อเราประเมินแล้วว่ามันจะไปได้ มันจะขึ้นอย่างงู้น มันจะขึ้นอย่างนี้ แต่เข้าซื้อแล้วมันไม่ขึ้น แปลว่าเราประเมินผิด ประเมินผิดก็แค่ยอมรับข้อผิดพลาด แก้ไขกับมันซะ นี่แหละคือคำว่ายกเอากดยอม เม่าส่วนใหญ่นะครับ ที่เกิดคำวิงวอนนะครับ ก็เพราะอะไร เวลาเขากดน่ะไม่ยอม เวลาเขาทุบร่วงไม่ยอม ยอมแพ้ไม่ได้ ยอมไม่ได้แล้วก็ให้ความหวังความฝันตัวเองว่าเดี๋ยวมันก็จะดึงกลับ เดี๋ยวก็จะดึงกลับ สุดท้ายลงไปลึกเลย หุ้นบางตัวลงมา 50% 60% บางตัวลงไป 90% ก็เพราะ หลอกตัวเองอ่ะ ตัวเองไปจั่วยอดกราฟ ไปไล่ราคายอดกราฟอย่างเงี้ย เห็นไหมครับ พวกเนี้ยมันเป็นคำที่มือใหม่จะต้องรู้และต้องฝังเอาไว้เลยว่า เฮ้ย คำพวกนี้มันคือคำจริง คำพวกเนี้ย มันคือเลือดเนื้อ ของเม่าในตลาดที่มีประสบการณ์เม่าแล้วตกผลึกด้วยประสบการณ์หรือเลือดเนื้อความเจ็บปวด ข้อผิดพลาดพอร์ตแตกคราบน้ำตาอะไรก็แล้วแต่ของเม่า ดังนั้นคำพวกนี้มันเป็นคำที่ แก้ไขอะไร แก้ไขข้อผิดพลาดของเม่า ดังนั้นนะครับ ประสบการณ์ข้อผิดพลาดของเม่านะครับเนี่ยข้อผิดพลาดของเม่าส่วนใหญ่ในตลาดจะช่วยสะท้อนข้อผิดพลาดของเรา ดังนั้นข้อผิดพลาดของเม่ามันจึงสรุปออกมาเป็นแบบนี้เพื่อป้องกันข้อผิดพลาดไม่ให้เม่าเกิด ดังนั้นกำลังจะบอกว่าพี่มือใหม่ทุกคนบางอย่างไม่ต้องเจ็บ ไม่ต้องขาดทุน ไม่ต้องพอร์ตแตก ไม่ต้องเสียขวัญ เป็นคนส่วนใหญ่ในตลาดก็ได้ เรารับรู้รับฟังข้อผิดพลาดของคนส่วนใหญ่ที่เข้ามาเล่นโง่ๆไม่มีความรู้ไม่มีแผนไม่มีวินัย แล้วบอกตัวเองว่าพวกนั้นน่ะเข้ามาแล้วตายห่าในตลาดแล้วสุดท้ายก็จบไม่สวยเราจะไม่เป็นอย่างนั้น เราจะไม่เดินซ้ำรอยเท้าที่เม่าโง่ๆเดิน ดังนั้นตรงนี้มันที่เราเรียกว่าหลักการที่ดีมันก็คือบทสรุปที่แก้ข้อผิดพลาดของเม่าโง่ๆดังนั้นพี่มือใหม่ เรียนถูกไม่ต้องลองผิด แต่เม่าในตลาดเวลาเรียนรู้อะไรนะครับงก คิดว่าตามใน YouTube ได้คิดว่าตามในโลกออนไลน์ก็เข้าใจและตกผลึก ก็กลายเป็นว่า เข้าไปช่วยสร้างประสบการณ์ผิดพลาดให้กับเม่าชัดเจนยิ่งขึ้นดังนั้นนะครับชีวิตบางอย่างเงินทุนก็น้อยพอร์ตก็เล็ก เราไม่จำเป็นต้องเรียนรู้ถูกผิด ด้วยตัวเองทั้งหมดเรียนรู้ข้อผิดพลาดคนอื่นก็เปรียบเสมือนป้องกันไม่ให้เราผิดพลาดได้เช่นกันผิดคนอื่นทำมาเป็นถูกของเราให้ได้ อันนี้สำคัญ พี่ครับเราทุนน้อยเราไม่ได้พอร์ตใหญ่เราไม่ได้ประเภทที่ว่าเงินถุงเงินถังมาเล่นหุ้น ดังนั้นเงินในพอร์ตของเราทุกบาทนะครับมันมีค่า ดังนั้นนะครับ เราอย่าไปทดลองนะครับต่างๆให้ขาดทุนให้พอร์ตแตกให้เสียความรู้สึกเลย อะไรที่เป็นข้อผิดพลาดใหญ่ๆนะครับเม่าส่วนใหญ่ในตลาดสะท้อนให้เราเห็นแล้วดังนั้นหลักการพวกนี้มันเป็นหลักการสะท้อนข้อผิดพลาดของเม่าในตลาดแล้วเป็นหลักการที่แก้ไขข้อผิดพลาดเราไม่ต้องเดินซ้ำรอยผิดพลาดของคนอื่นก็ได้เพราะเส้นทางของความผิดพลาดรอยเท้าของเม่าที่ผิดพลาด มันเกลื่อนตลาดหุ้นไปหมดแล้วหันซ้ายแลขวาแม่งก็มีรอยเท้าโง่ๆที่ไปตายไม่จำเป็นต้องเดินรอยนะครับเดินตามรอยเท้า คนอื่นที่ผิดพลาด แล้วเราคิดว่าเราต้องไปผิดพลาดเหมือนอย่างเขาไม่จำเป็นเลยดังนั้นพี่มือใหม่ทุกคนจำไว้แค่นี้เลยว่า เขาเล่นเราเล่น ไม่ไล่ราคายกเอากดยอมเสียให้น้อยได้ให้มากเสียให้น้อยนี่ก็คืออะไรนะครับ ยกเอากดยอมแปลว่าผิดทางก็ยอมเวลาได้ยก stop loss ขึ้นมาเหนือทุนแค่นั้นเอง ราคาขึ้นไปอีกก็ยก stop loss ตามขึ้นไปนะครับสุดท้ายนะครับเล่นหุ้นพี่มือใหม่ต้องมี stop loss หรือจุดยอม เม่าในตลาดที่เกลื่อนกลาดในตลาดเหลือแต่ซากนะครับ พอร์ตแตกพวกนี้ตายจากตลาดอย่างนี้นะครับผม เพราะ ไม่มี stop loss การไม่ยอมแพ้ การไม่มีจุด cut หรือไม่มี stop loss นั่นแหละ มันทำให้เม่าในตลาดขาดทุนกันหนักๆนะครับ พอร์ตแตก ดังนั้นไม่ต้องไปคิดอะไรมาก จำไว้เลยพี่มือใหม่นะครับ เสียให้น้อยได้ให้มาก ยกเอากดยอมไม่ไล่ราคา เลือกเล่นหุ้นในจังหวะเขาเล่นเราเล่น และที่สำคัญ กล้าได้ในความเสี่ยงที่คุ้มค่า อีกหนึ่งปัญหานะครับ เม่าชอบความชัดเจน ไล่เขียว1เขียว2เขียว3นะครับ ต้องการความชัดเจนไปแล้วนะครับ จึงจะกล้าเข้า สุดท้ายกราฟทำราคาไปไกลแล้วก็ไปกล้าเข้า นะครับ ภาพกราฟชัดว่าขึ้นชัดมันจะเคลียร์แรง แต่กราฟกำลังขึ้นด้วยแรงซื้อเพิ่งเริ่มขึ้นเพิ่งเริ่มยกมาแท่งเขียว1เขียว2นะครับ มันมีความเสี่ยงว่าจะขึ้นจริงไหม แต่แรงซื้อจำไว้เลยนะครับ แรงซื้อมันคือเครื่องยืนยัน การเล่นทุกรูปแบบ ดังนั้นนะครับ กล้าได้ในความเสี่ยงที่คุ้มค่าข้อนี้สำคัญที่สุดเลยนะ ถ้าไม่กล้าเข้าซื้อ ไม่กล้าเสี่ยงที่จะแลกกับโอกาสดีๆนะครับ เราจะไม่ได้ซื้อและเราจะพลาดโอกาสทำกำไรที่ดีด้วย ดังนั้นนะครับ พวกเนี้ยมันสำคัญทั้งหมดเลย กล้าได้ในความเสี่ยงที่คุ้มค่า ถ้าเสียเหรอครับ ผิดทางก็ยอม เพราะเรามีคติที่ว่าอะไร ยกเอากดยอมเสียให้น้อยได้ให้มาก ไม่ไล่ราคา เขาเล่นเราเล่น คำพวกนี้มันจะเชื่อมโยงแล้วก็วนกันไปวนกันมาอยู่แค่นี้แหละ พี่ครับ เชื่อโชคเถอะ พี่มือใหม่ หลอนกับคำพวกนี้อยู่แค่นี้ สะกดตัวเอง โชคพยายามพูดวนไปวนมาในคำพวกนี้เพื่ออะไร ฝังจิตใต้สำนึกของพี่ โชคอยากจะบอกพี่ทั้งหมดนี้นะครับ มันคือแผนการเล่นและเล่นตามแผน แค่นี้เอง ไม่ได้ยาก แต่ที่มันยาก พี่หลายท่านเป็นมือใหม่ไม่จริง เป็นมือใหม่ที่เก่าตลาดมาแล้ว รู้มาก เล่นหุ้นมาก็นานแล้ว เรียนมาก็เยอะแล้ว แต่พี่ไม่ตกผลึกข้อผิดพลาดตัวเองขึ้นมาให้มันชัดๆ มันก็เป็นวังวนอยู่ประเภทที่ว่า แผนไม่ชัด เวลาแผนไม่ชัด มันทำให้รูปแบบการเล่นของเราก็ไม่ชัด ดังนั้นเมื่อรูปแบบการเล่นของเรามันไม่ชัดนะครับ มันจะเป็นหน้าเทรดที่ดีเป็นไปไม่ได้ ดังนั้นพี่มือใหม่นะครับ โชคเลยให้ความสำคัญกับจุดนี้ที่สุดเลยก็คือ ให้พี่รู้ความจริงก่อนว่ากราฟอ่ะมันจะมีจังหวะเก็บทำไล่ปล่อยแล้วก็ทุบร่วงแล้วก็ลงมาเก็บใหม่ เก็บแล้วก็จะเริ่มทำแล้วก็ไล่ไปปล่อยใหม่ แล้วก็กำลังจะบอกพี่ว่านี่ไง four step ตรงนี้นะครับ มันเป็นจุดเล่นที่ดีที่สุด มันเป็นจังหวะกลับตัวต้นรอบเป็นจังหวะเริ่มทำที่ชัดเจนที่สุด พี่มือใหม่เล่นฝึกเล่นด้วย time frame day time frame day เล่นเพื่อเล่น run trend ยิ่งถ้าเซ็ตกลับตัวหุ้นกลับตัว จังหวะพวกนี้ถ้ามันผ่าน step 1 2 3 ไปแล้ว มันก็จะเล่นไปได้ไกล แต่ยามเซ็ตผันผวนมันอาจจะเล่น step 1ขึ้น step 2ไป step 3แล้วก็ทุบร่วง มันอาจจะเป็นแค่กลับตัวรอบสั้นๆ แต่อย่างน้อยผ่าน step 2ได้มันก็จะขึ้น step 3อย่างน้อยก็ 30% 50% ก็มีให้เห็นอยู่ในยามที่เซ็ตผันผวน ดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลย โชคแค่อยากจะบอกพี่มือใหม่ว่า พี่มือใหม่ สิ่งที่โชคสอนในตอนนี้นะครับสำหรับที่สอนให้พี่นะ มันคือหัวใจเลย Time Frame Day เป็น Run Trend Four Step ตรงนี้คือจุดเข้าที่ดีที่สุดในหุ้นแล้ว โชคกล้าพูดเลยว่า จังหวะ step ต่างๆ พวกนี้ถ้าเข้าใจกับมัน มันคือจุดเข้าที่ดีที่สุดของการเล่นหุ้นสำหรับ Time Frame Day และในสิ่งที่โชคสรุปตอน2 ทุ่มนะครับ ของพี่เก่าๆในการเล่น Day Trade นั้น อันนั้นแหละก็เป็นจุดเล่นหุ้น ของ Time Frame ย่อยที่ดีที่สุดในการเล่น Day Trade ดังนั้นโชคพยายามจะบอกพี่ว่า โชคกำลังจะสอนวิธีการเล่นหุ้นนะครับ Time Frame Day ที่ดีที่สุด ด้วย 4 Step มันจะเล่นด้วย Time Frame Day จะเป็น Run Trend เล่นด้วย Time Frame ย่อยจะเป็น Day Trade ดังนั้นนะครับ พี่มือใหม่จะไม่ต้องสับสนเลย ถ้าอ่านกราฟด้วย Time Frame Day เล่นด้วยกราฟ Time Frame Day มันจะกลายเป็น Run Trend Run Trend จุดเข้าที่ดีที่สุดคือจุดกลับตัวต้นรอบจังหวะเริ่มทำไม่ใช่จังหวะเก็บหรือจังหวะไล่ ถ้าเราได้จังหวะเริ่มทำจังหวะเริ่มทำเนี่ยครับ มันก็แบ่งเป็น4 step step 1กลับตัวต้นรอบ step 2พักตัวจังหวะ1 step 3ยกจ่อต้านรอยิงแท่งเขียวเปลี่ยน trend step 4กลับตัวเคลียร์เมามันก็ชัดเจน4 step ตรงนี้มันก็คือจังหวะเริ่มทำทั้งหมด โคตรจะได้เปรียบ อันนี้นะครับมันเป็นองค์ประกอบแรกของกราฟ Time Frame Day ที่กำลังสอน เพื่อให้เข้าใจโครงสร้างก่อนว่าถ้าหุ้นจะกลับตัวเล่นมันจะกลับตัวด้วย Time Frame Day แล้วเล่นเป็น Run Trend ได้ จบตรงนี้ ครั้งต่อๆไปโชคก็จะเริ่มเข้า Day Trade Time Frame ย่อย จริงๆ สิ่งที่สอนในรอบ2 ทุ่มนะครับ มันจะเป็น time frame ย่อย อันนั้นเป็น day trade อยู่แล้ว แต่ด้วยความที่มือใหม่โชคก็ต้องมากักถ่างให้เห็นว่า time frame day เล่น run time frame ย่อยเล่น day สุดท้ายเราสามารถเอา day trade มาเล่นในจังหวะเริ่มทำเพราะหุ้นในจังหวะเริ่มทำตรงนี้นะครับ จะมีแท่งเขียวใหญ่ชนลิ่งเยอะเวลาหุ้นมันเล่นนะครับ จังหวะยกนะครับชนลิ่งบวก 30%มันจะอยู่ในช่วงจังหวะเริ่มทำแต่หุ้นจังหวะไล่ไปแล้วแล้วไปปล่อยนะครับ จะไม่มีลิ่ง ดังนั้นลิ่งจะเกิดเยอะสุดในจังหวะเริ่มต้นเล่น แท่งเขียวใหญ่ๆ 10% 15% 20%นะครับ หรือบวก 30%นั้น จะอยู่ในจังหวะเริ่มทำหรือชนลิ่ง ดังนั้น ถ้าเราเรียนรู้ four step ว่ามันเป็นจังหวะกลับตัวต้นรอบ เป็นจังหวะเริ่มทำของทรงกราฟ กรอบล่างโซนล่าง แล้วเราเอาวิธีการเล่นของ Day Trade มาจับในจังหวะ four step จังหวะเริ่มทำตรงนี้ที่เป็นกับตัวต้นรอบ มันจะยิ่งทำให้เราเข้าได้คม เพราะเราเข้าด้วย time frame ย่อยเล่น day trade แต่เข้าในจังหวะทรงกราฟ time frame day ที่มันเป็นหุ้น run ได้ ก็กลายเป็น day trend แค่นี้เองสิ่งที่โชคอยากบอก ดังนั้นสิ่งที่พี่มือใหม่จะต้องระลึกไว้อยู่เสมอว่า พี่จะต้องตกผลึกให้ได้ พี่มือใหม่ครับ โฟกัส step 2ไป 3 เท่านั้นพอ โฟกัส step 2ไป 3 เท่านั้น เพราะถ้าพี่ตั้งสติให้ดี ต่อให้พี่มีเงินนะครับในพอร์ต 5 ล้านหรือ 10 ล้านหรือ 50,000 หรือ 500,000 ก็แล้วแต่ พี่ครับ เวลามันซื้อหุ้นน่ะ เราไม่ได้ซื้อหุ้นเป็นกองทุน 20-30 ตัวนะครับ เพียงแต่เราซื้อแค่ 3 ตัว 4 ตัวไม่เกิน 5 ตัวเน้นๆ เข้าใจไหมครับ ดังนั้นไอ้จังหวะพวกเนี้ยเราจะเห็นก่อนเพราะหุ้นทุกตัวที่จะกลับตัวต้นรอบได้ ล้วนจะผ่านจังหวะ four step ซึ่งเป็นจังหวะเริ่มทำชัดเจนที่สุด ดังนั้นนะครับ โฟกัสในจังหวะ 2 ไป 3 step 2 ไป step 3 โฟกัสแค่นี้ เพราะหลุด step 3 มันเราก็จังหวะที่ดีก็คือกลับตัวเคลียร์เมาหรือไม่ก็breakout new high ที่ยกปรับฐานราคาขึ้นไปเรื่อยๆ อันนั้นเอาไว้เล่น day trade ก็พอ แต่จังหวะที่เราจะรวยได้ เราต้องถือกินคำใหญ่ก็ต้องเข้าถือในประเภทที่ว่ากึ่ง run trend ใน step 2ใน step 3ตรงเนี้ย เพราะหุ้นหลาย ๆ ตัวนะครับ เราไม่สามารถเก็บไม้ละ 2 ล้าน 3 ล้านได้ เพราะ value หรือสภาพคล่องของหุ้นแต่ละตัวนะครับ bid offer นะครับ ใช้เงิน 100,000 ก็ยกได้ 1 ช่อง เงิน1ล้านนะครับ10แสนก็ยกได้10ช่องไอ้อย่างเงี้ย มันเป็น day trade แต่มันไม่สามารถมันมาเก็บเป็นหุ้น run ได้ดังนั้นจำไว้เลยนะตอนนี้โชคกำลังย้ำพี่มือใหม่อยู่ด้วยการเล่น Time Frame Day อ่านทรงกราฟ Time Frame Day ให้รู้ไว้ว่า 4 step ตรงนี้นะครับมันอยู่ในจังหวะเริ่มทำกราฟกำลังกลับตัวให้พี่มือใหม่นะครับ ตั้งสติในเรื่อง step 2ไป step 3เท่านั้นเพราะจังหวะทำเงินที่ได้เปรียบปลอดภัยคุ้มค่ามันอยู่ตั้งแต่ step 2ไป step 3ทำความเข้าใจตรงนี้ให้ได้เพราะ เดี๋ยวโชคจะแพมอะไรบางอย่างให้ในอนาคตว่าการเล่น run trend ที่ได้เปรียบปลอดภัยคุ้มค่า มันมีอยู่เชิงอยู่นิดหนึ่งแล้วโชคจะเปิดตรงนั้นให้เพียงแต่ตอนนี้พี่แค่ทำความเข้าใจในรูปแบบนี้ให้ได้ก่อนว่า รูปแบบของ 4 step เนี่ยนะครับมันจะเป็นจังหวะเริ่มทำราคา จังหวะกลับตัวต้นรอบดังนั้นนะครับพี่อาจจะเบื่อในการทำการบ้านหรืออาจจะฟังโชคไลฟ์ย้ำไปย้ำมาในตรงนี้ แต่โชคอยากจะบอกเลยนะครับ การซึมซับในเรื่องความซ้ำๆเดิมๆหรือการฝึกคัดหุ้นด้วยรูปแบบเดิมๆมันทำให้เราเก่งขึ้นนะ การฝึกทำอะไรซ้ำๆมันทำให้เราตกผลึกและเข้าใจและกระจ่างกับมันชัดเจนที่สุด ดังนั้นโชคกำลังจะบอกพี่ว่าพี่มือใหม่ครับ ประสบการณ์ของโชคมันทำให้โชคตกผลึกในการเล่นหุ้นว่าจังหวะไหนดีที่สุดโชครู้อะไรดีโชคก็สรุปมาให้พี่ Day Trade เล่นยังไงที่ดีที่สุดจับจังหวะยังไงโชคก็จับมาให้พี่ดังนั้นโชคเชื่อว่าตอนนี้นะครับสิ่งที่โชคสอนพี่ในจังหวะ run trend นะครับเราเริ่มจับในจังหวะเริ่มต้นทำตรงนี้นะครับด้วย 4 step มันเป็นจังหวะที่ดีที่สุดด้วย Time Frame Day และจังหวะของการเล่น Day Trade นะครับโชคก็กำลังจะเกาให้พี่หลังจากนี้ไปนะครับอีกสักครั้งสองครั้งนะโชคก็จะเริ่มเข้าเนื้อหา Day Trade เพราะ โชคคิดว่าไม่ต้องสอนทฤษฎีเยอะเอาสิ่งที่มันเป็นบริบทสำคัญจึงเป็น logic สำคัญกับมันนะครับเอามาอธิบายเลยว่า Time Frame Day เข้าจุดไหนดีที่สุดทรงกราฟเป็นยังไงที่เป็นสัญญาณเข้าที่สุดแค่นั้นจบเพราะตอนนี้ Time Frame Day ทรงเข้าในการจุดเข้าต่างๆนะครับจะจบแล้ว หลังจากทรง Time Frame Day จบแล้วต่อไปก็ Time Frame ย่อย Time Frame ย่อยเพื่อเล่น Day Trade หรือเล่นสดหน้างานโชคก็ต้องสอนพี่อีกว่า Time Frame ย่อยมีรูปแบบยังไงบ้างก็สอนใน Time Frame ย่อยที่ดีที่สุดไปเลยในการเล่นสังเกตว่า Time Frame ย่อยมีจุดที่ดีที่สุดของมันคืออะไร แค่นั้นเองรู้จุด Time Frame Day ให้ดีที่สุด รู้จุด Time Frame ย่อยในสัญญาณการเล่นที่ดีที่สุดดังนั้นรู้แค่2จุดแค่นั้นแล้วก็ไปตะลุยนะครับแล้วมาสรุปหน้างานกันตลอดนะครับว่าหุ้นแต่ละตัวไงไอ้อย่างนี้มันเป็นรูปแบบจดจำดังนั้นทฤษฎีจริงๆนะในตอนนี้นะครับ มันเป็นเน้นเชิงเห็นจริงมากกว่าเพราะอะไร เอาหัวใจของมัน Time Frame Day เล่น run หัวใจของการเล่น run ดีที่สุดคืออะไร มันก็คือจังหวะทำราคาก็คือ four step หลังจาก four step นี้ไปนะครับ สุดท้าย breakout new high นะครับ ก็จะกลายเป็นแท่งเขียวเปลี่ยนเทรนนะครับ ก็จะเบรกไปเรื่อยๆ หรือไม่ก็กลับตัวเคลียร์เมาหลังจากหุ้นทำราคาไปได้ระดับหนึ่ง มันก็จะใช้แค่ step 3กับ step 4ถ้ายังเป็นขาขึ้นต่อไปเรื่อยๆ ยกเบรกราคาใหม่แล้วก็กดเคลียร์ดึงกลับไปเบรกใหม่แล้วก็กดเคลียร์ แต่ step 1 2 3 4 ตรงนี้มันเป็นจังหวะเรียง step ในตอนเริ่มต้นที่ราคากำลังเริ่มทำเท่านั้นเอง ดังนั้น โชคย้ำอีกรอบหนึ่ง นี่คือหัวใจการเล่นหุ้นที่ดีที่สุด Time Frame Day เพื่อเล่น run trend หลังจากนี้โชคจะสอนหัวใจการเล่น Time Frame ย่อยเพื่อเล่น Day Trade ที่เป็นหัวใจของ Time Frame ย่อยต้องสังเกตอะไร เอาเนื้อเนื้อเอาสรุปแค่นั้น แล้วเน้นวิเคราะห์เน้นเชิงเห็นจริงในกราฟที่เขาเล่น ตกผลึกกับมันด้วยความจริงที่มันเกิด ดีกว่าทฤษฎีร้อยหมื่นเหตุผลร้อยหมื่นทฤษฎีที่มายกอ้าง ความเข้าใจในการหลักวางหลักการสอนของโชคจะวางไว้แบบนี้แล้วนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้โชคเกริ่นแค่นี้พอนะครับ เพื่อย้ำให้พี่มือใหม่ได้เข้าใจอีกรอบหนึ่งว่า ที่สุดแล้วในการเล่นหุ้น เอาข้อผิดพลาดของเม่าส่วนใหญ่ในตลาดมาสะท้อนข้อผิดพลาดของตัวเอง มาดัก เราไม่จำเป็นต้องเดินโง่ๆเข้าตามรอยเท้าของคนที่เดินเข้ากองไฟหรือผิดพลาดพอร์ตแตก เราดูการผิดพลาดของเขาเอามาสะท้อนแล้วเป็นข้อเตือนใจว่าเราจะไม่เล่นโง่ๆอย่างเขาแค่นั้นพอ รักพี่ทุกท่านนะครับผมโชคดีมีความสุขครับ เจอกันตอน2 ทุ่มนะครับผมสวัสดีครับ พี่ครับ ในเมื่อโชคทุ่มเทการสอนให้ขนาดนี้โชคอยากแนะนำว่าพี่ครับเรียนเถอะครับ พี่จะได้อะไรดีๆ เยอะมากค่าเรียนก็แสนถูกเดือนละพันกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับผมพี่จะได้ทั้งหุ้นการบ้านทั้งความรู้ได้ทั้งกลุ่มสังคมการเล่นหุ้นดีๆ พี่น้องในการเล่นหุ้นที่ช่วยกันเฝ้า ช่วยกันแนะนำช่วยกันวิเคราะห์ เวลาหุ้นวิ่งในกลุ่มกันเมื่อไหร่นะครับพี่ครับทุกคนในกลุ่มก็จะช่วยกันแนะนำและจะได้โอกาสดีๆกันทั้งนั้นเลย ค่าเรียนนะครับเพียงเดือนละพันกว่าบาทกลับคุ้มค่าที่จะได้มาเดือนหนึ่งหลายพันหรือหลายหมื่น มันไม่ได้เป็นสิ่งที่ยากเลย อยู่ที่ใจพี่ความรู้บวกความกล้าเท่ากับโอกาสของการทำกำไรนะครับ อันนี้สิมีทั้งความรู้และสร้างซึ่งความกล้า แล้วมันสร้างโอกาสในการทำกำไรให้พี่ พี่ต้องถามตัวเอง กลัวอะไร ในเมื่อทุกอย่าง clear cut ชัดเจนขนาดนี้ ให้ขนาดนี้เต็มที่ขนาดนี้ ถามตัวเองดูนะครับว่าคุ้มหรือไม่คุ้มกับการลงเรียนหุ้นกับโชค กับการให้โชคและทีมงานดูแล ในเรื่องการเล่นหุ้นและเรียนหุ้น